สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ขอบคุณที่เปิดฟังกันอีกครั้งกับเสียงจากคนเล่าข่าวบ้านๆ วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารที่อยากเล่าให้ฟัง เชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมกันครับ เรียกได้ว่าทุกคนน่าจะกำลังจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่โดนกองทัพกัมพูชา ยั่วยุท้าทาย ถึงขั้นบุกรุกอธิปไตยมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา จนกระทั่งตอนนี้กองทัพบกได้รับไฟเขียวให้จัดการเต็มที่ และมีการสั่งปิด 16 ด่านทุกประเภทตลอดแนวชายแดน และ 10 จุดผ่อนปรนการค้า ยกเว้นช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และนักเรียนเท่านั้น
หากมองกันตามตรง
นี่คือสงครามเศรษฐกิจที่เรากำลังต่อสู้กับกัมพูชา ที่เรียกได้ว่าพยายามชิงดีชิงเด่นในสื่อโซเชียล แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไทยเราเหนือกว่าในทุกด้าน และเชื่อว่าไม่แน่จะมีการเปิดศึกสงครามด้วยอาวุธ เพราะอย่างที่ทุกท่านทราบดี จากการจัดอันดับของ Global Firepower พุทธศักราช 2568 กองทัพไทยได้รับการจัดอันดับให้มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับที่ 25 ของโลก ในขณะที่กองทัพกัมพูชา อยู่อันดับที่ 95 จาก 145 ประเทศทั่วโลก ซึ่งทั้งระดับผู้นำ รวมไปถึงทหารในกองทัพกัมพูชา ก็คงรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีว่า สู้ไทยไม่ได้แน่นอน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ต้องการยั่วยุให้ไทยเปิดสงคราม เพื่อให้ชาวโลกเห็นว่าตนเองนั้นถูกรังแก โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายความและนักเคลื่อนไหวทางกฎหมายที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความที่ทำเอาอึ้งกันเป็นแถวๆ โดยมีรายละเอียดว่า ลุงวุ้นเส้นรู้เปล่า มีนายพลกัมพูชามาติดต่อเจรจาขอสัญชาติไทยแล้วนะ เขาบอกเขาไม่อยากรบเพราะรบไม่ไหว เฮลิคอปเตอร์ยังต้องเอามือช่วยกันหมุนเลย อาวุธในมือก็สนิมขึ้นหมดแล้ว จัดหาแต่ไม่ซ่อมบำรุง โดยโพสต์ดังกล่าว มีคนกดถูกใจเป็นจำนวนมากกว่า 5,000 ครั้ง ซึ่งเชื่อว่าทนายรณรงค์น่าจะพอไปรู้อะไรมาถึงกล้าโพสต์แบบนี้ เพราะตนเองถือว่ามีชื่อเสียง และมีหน้ามีตาทางสังคม คงไม่กล้าโพสต์อะไร หากว่าไม่มีมูลอย่างแน่นอน แต่ยังไม่จบเท่านั้น ถัดมา1 ชั่วโมง ทางด้านทนายรณรงค์ก็ยังได้โพสต์ต่ออีกด้วยว่า กองกำลังพิทักษ์วุ้นเส้นเริ่มรู้ว่าสู้ไม่ได้ พยายามขอเจรจาทหารไทย บรรยากาศตอนนี้ในกองทัพกัมพูชา ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ท่าทีของฮุนมาเนตเริ่มอ่อนลง เผลอๆจะมีการยึดอำนาจกันในกรุงพนมเปญ ระวังเอาไว้แล้วกันนะ ลุงวุ้นเส้น ทั้งนี้ก็เริ่มมีประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ว่าเรื่องที่ทนายรณรงค์พูดออกมานั้นจริงหรือไม่ ทางด้านของทนายรณรงค์ก็ได้แต่บอกเป็นในว่า ถามกันเยอะจะเปิดชื่อสายข่าวก็กระไรอยู่ ซึ่งก็น่าจะค่อนข้างชัดเจนว่า มีแหล่งข่าวบอกมา และแหล่งข่าวคนนั้นก็น่าจะเชื่อถือได้ และมั่นใจในข้อมูล ไม่งั้น ทนายรณรงค์คงไม่กล้าที่จะเอามาเปิดเผยแบบนี้แน่นอน ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ